สวัสดี Z Investor ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฟังบีฟกันสั้นๆ และเวลาไปเทรดวันนี้ไปดูกันเลยครับ ก็เริ่มต้นกันด้วยตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมสีเขียวสวยงามมาเลยเนี่ยนะครับ ตัวออยล์น้ำมันนะครับ มีการพุ่งขึ้นมาทันทีหลังจากที่เมื่อวานนะที่เราได้พูดไปว่าเขาจะมีประชุมตัว โอเปก ใช่ไหมเนี่ยนะครับวันที่สี่ที่ผ่านมา ก็มีการประชุมออกมาแล้วนะครับ สรุปออกมาว่าเป็นอย่างนี้ จะคงนะครับกำลังการผลิตไว้นะครับในเดือนเมษาเนี่ยไม่ได้เพิ่มคงไว้นะครับแถมไม่พอพี่ใหญ่ซาอุดิอาระเบียนะครับออกมาบอกว่าเดี๋ยวสมัครใจลดกำลังการผลิตให้เองนะครับลดไปอีกหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวัน ก็กลายเป็นว่าไม่เพิ่มแล้วแถมไม่พอซาอุลดให้ด้วยนะครับพอเป็นแบบนี้ก็ทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นทันทีนะครับใครเทรดน้ำมันใครเทรดสกุลที่มีแคนาดาอยู่ก็จะเขาเรียกว่าได้เปรียบนะครับก็จะเป็นมุมมองเชิงบวกพอสมควรเลย นะอันนี้คือสรุปข่าวที่เขาคุยกันเมื่อวานให้ฟังอ่ะทีนี้ในส่วนของ ตลาดหุ้นกันบ้างอ่ะก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับตลาดหุ้นทั้งดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี แล้วก็ NASDAQ ร่วงถล่มทลายนะครับดาวโจนส์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า เอส แอนด์ พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า NASDAQ นี่ไป สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนนี้บอนด์ยิลด์สหรัฐ สิบ ปีพุ่งนะครับเมื่อวานพุ่งแล้วอ่าวันก่อนพุ่งแล้วเมื่อวานพุ่งต่อพุ่งเยอะด้วยนะครับพุ่งไป หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบเขาเรียกว่าในรอบหลายเดือนเกือบปีเลยมั้ง อืมนะพอเป็นอย่างนี้ก็กดดันทำให้ตลาดหุ้นนะครับ โดนเทขายลงมานะครับเนื่องจากว่าผลตอบแทนในบอนด์ยิลด์สิบ ปีเนี่ย พุ่งขึ้นนะโอเคนี่คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่นักลงทุนเล่นกันนะครับวันนี้ถามว่าพุ่งต่อไหมก็ยังอยู่ในโซนที่ น่าน่าสนใจน่าระมัดระวังดูเลยนะว่าน่าจะพุ่งต่อได้นะครับถ้าพุ่งต่อก็จะกดดัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแต่ว่าอ่าไม่ใช่กดดันสิโทษถ้าพุ่งต่อก็จะยิ่งเสริมทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นถ้าเราไปดูกราฟ ยู เอส Dollar Index เนี่ยจะเห็นเลยนะว่าเมื่อวานคือพุ่งขึ้นมานะถามว่าโอเคในเชิงเทคนิคในเชิง bond yield มันเป็นอย่างนี้มีปัจจัยอื่นอีกไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆมันมีเรื่องของคุณพาเวลที่ออกมาพูดเมื่อวานนะครับเขาก็ไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรที่ทำให้นักลงทุนพอใจมากนักนะพูดเหมือนกักเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ผิดหวังพอผิดหวังปุ๊บก็ไม่รู้จะเล่นข่าวอะไรกันก็มาเล่นข่าว bond yield กันเป็นหลักเลยนะโอเคนะทีนี้ สำหรับฟิวเจอร์ตอนนี้ก็ จะเห็นว่าลบไม่ค่อยมากนะครับ ถ้าไปดูกราฟเทคนิคแล้วเนี่ยดัชนีต่างๆลงมา สองสาม วันติดวันนี้มีโอกาสสองแบบคือ ลงต่อหรือพักตัวก็ได้เพราะหลายๆตัวมาถึงจุดแนวรับนะครับโอเคแต่ถ้า bond yield พุ่งวันนี้อเมริกาตัวตลาดหุ้นอาจจะลงต่อได้ถ้ามาดูข่าวในตารางกันบ้างแน่นอนวันนี้นะครับใหญ่และสำคัญสุดคือ non farm payroll ที่จะประกาศตอนสองทุ่มครึ่งนะครับตัว ยู เอส ดี พร้อมกับ unemployment rate อัตราการว่างงานที่ออกมาพร้อมกันเลย นะครับ ก็วันนี้หลักๆแล้วรอดูแค่ข่าวนี้เลยครับ คืนนี้เป็นไปได้นั่งทับมือยังไม่ต้องเล่นอะไรก็ได้นะวันนี้นะโอเค มีการคาดการณ์ของ Goldman Sachs นะครับออกมาว่าเขาคิดว่า Non Farm Payroll รอบนี้น่าจะออกมาดีกว่าคาดนะ ครั้งก่อนมัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งใช่ไหม เขาคาดว่าออกมา สองแสน กว่าก็คือออกมาดีกว่าคาดนั่นเองนะก็มารอดูกันว่าจะออกมาดีกว่าจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าออกมาดีกว่าก็จะกดดันทองเนาะเพราะ ยู เอส ก็จะยิ่งแข็งบวกกับบอนด์ยิ่งขึ้นอยู่แล้วก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้ อ่ะพอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บแน่นอนสัญญาณวันนี้ของเรานะครับทองคำผมบอกเลยนะว่า wait and see รอหลังข่าวปลอดภัยสุดนะครับรวมถึง UCAD อ่ะแต่ถ้า UCAD เนี่ยเรา มีมุมมองเชิงบวกนะเรามองว่าถ้าย่อ buy เก็บสั้นได้นะเหตุผลอะไร นะครับเมื่อกี้เราบอกว่าแคนาดาแข็งค่าใช่ไหม แคนาดาแข็งค่าเอ้ยแคนาดาแข็งค่ามันก็ต้องกดดัน UCAD ดิทำไมเรามองว่า UCAD น่าย่อ buy เก็บสั้นต้องบอกอย่างนี้ว่าในเชิงเทคนิค UCAD น่าสนใจนะครับบวกกับ ยู เอส ดี ก็แข็งค่าเหมือนกันอ่ะแข็งสู้กันนั่นเองแต่ในเชิงเทคนิคเนี่ยมันไปทางขาขึ้นมากกว่า อ่ะดู UCAD กันเลยนะครับ UCAD เนี่ยก็ต้องบอกว่า ทำทรงนะครับแบบว่าฟอร์มตัวกำลังจะเป็นขาขึ้นเล็กๆเบาๆใน time frame เอช หนึ่ง แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีมุมมองว่าถ้าเขาย่อลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกสี่หนึ่งห้า จนถึง หนึ่งจุดสองห้าแปดสามแปด โซนนี้เนี่ยนะครับมี moving สองร้อย อะไรรองรับด้วยนะน่าสนใจที่จะพิจารณา buy ตามขึ้นไปนะครับยิ่งให้ ยู เอส ดี พุ่งขึ้นต่อวันนี้ก็จะยิ่งเป็นผลดีต่อ UCAD เลย นะครับเพราะงั้นเป้าอยู่ไหนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด หกสองสี่ นะหรือไกลขึ้นไปอีกคือ หนึ่งจุดสองแปดสามสามแปด นะครับโอเคนี่คือ UCAD นะเรามีมุมมองแบบนี้ในวันนี้ อีกคู่หนึ่งคือทองคำทองคำก็ต้องบอกว่านะเมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่สามารถไปไหนได้ไกลมากนักนะครับจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้แล้วก็เลยลงมาทีนี้ลงมาอย่างที่บอกโซนที่เราพูดไว้หลายวันมาแล้ว คือโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า โซนนี้เป็นโซนที่น่าพิจารณาเข้า buy แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ให้เข้าทันทีนะครับรอจนกว่าจะมีสัญญาณที่ชัดเจนมีแท่งพุ่งขึ้นมาจริงๆหรือมีการฟอร์มตัวยก low ขึ้นมาได้จริงๆนะครับแล้วค่อยเข้านะและอย่างที่บอกไปวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยข่าว Non-Farm สองทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นแนะนำ wait and see จะดีกว่ารอหลังข่าวชัวร์กว่าหรือให้ปลอดภัยยิ่งกว่านั้นก็คือว่าถ้าฝา ถ้าใครอยาก buy รอ break trend line ก็ได้ครับรอ break trend line รอทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ให้ได้ break trend line ให้ได้แล้วค่อยเข้านะครับเพราะตอนนี้จริงๆเนี่ยมองว่าต่อให้ขึ้นไปก็มีโอกาสโดนตบกลับลงมาอีกนะครับมีโอกาสลงไปอีกนะทองเพราะงั้นยังไงยังไงเนี่ยทิศทางไม่ชัดเจนนะครับรอก่อนดีกว่า โอเคนะครับมีเพียงเท่านี้ก็ อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทาง ZFX Thailand นะ พิมพ์เลย ZFX Thailand ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปของเรา สำหรับ Daily Brief วันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงก็วันนี้เรามีไลฟ์ด้วย ยังไงอย่าลืมพบกันตอนเย็น โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ